ไม่น่าค่ะ
อืม
ตายได้อีก
ขอไปเดินดูคน
เอ๊ะ บอกว่าอย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวก็ลื่นอีก
ไปดูครับ
ตีตาย
ดูบอสไฟ
โอ้ย บอสอะไรวะ คนต่อไป บอสแล้วดิเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง
รถไฟคือตัวอะไร
เนี่ย พี่เดย์รูเนี้ยที่มันเป็นทางเชื่อมไปชั้นบนน่ะ มันบั๊กได้นะแป๊บนึง ทำยังไงให้โยนต้นไม้เข้าไปได้วะ เพราะว่ามันยืนยิวตรงเนี้ยได้คนที่ลองหมุนจอดูอะพี่ คนที่อยู่ชั้นบนน่ะแล้วอยู่ตรงมุมเนี้ยมันจะได้ฮิวได้บัฟจากตรงนี้เลยนะ มันต้องมีจุดที่บั๊กได้ดิวะ เพราะทุกแพทสังเกตนะทุกชั้นบอสจะมีรูนี้อยู่เว้ย
95จะเป็น Thunderfire 30จะเป็น Beelzebub Beelzebub ฆ่าไง
ค่ายากอยู่พี่
อืม
ต้องใช้ลูกธนู
เช็คดู
เอ็ม เอ็ม material อะไรเนี่ยพี่
ธนูสีทองที่เราไปฆ่าตัวนั้นนะ ต้องใช้ธนูธาตุเข้า100แล้วก็
ใช่ใช่
ซอนชอน ซอนชอนไม่เท่าไหร่ มันจะมี Thunderfire 30ซอนชอน5 Dragonfire 5สวีซอนชอน5แล้วก็ Beelzebub ธนูสีทองหมดยัง
มีอยู่750ค่ะ
สเต็ปเดิมเดี๋ยว
เออพี่แต่ว่าพี่มีน่าจะมีลูกบอลเหลืองอยู่ แป๊บหนึ่ง
เออ
บอลเหลืองเหรอแป๊บนะ
เดี๋ยวเอาออกมาทำ
Beelzebub เลือด4.8 ล้าน ดอกรองเท้าวา
มีอยู่สามว่ะ มีอยู่สามลูก ได้ลูกละกี่ดอก
พี่เอา
50 ดอก
ลูกละ 500ค่ะ
50ดาว
พี่เอา
อืม
ลูกบอลไหมที่มีเยอะอยู่
เออ
อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอาออกมาที่อยู่ทางขวาค่ะที่เดินไปหยิบได้
80 นี่เรามาทำกันตรงนี้เลย สลีปแอโร่
เฮ้ย เดี๋ยว
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน โอตาแล้วเดี๋ยวมันยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
อะไรเนี่ย
มึงมาทำไมเนี่ย ไปไปไปก่อน
โอ้โหแม่งฮิวแรงกว่าแพนอีกชิบหายฮิวที5,000แมลงเหี้ย
Beelzebub เหมือนเดิมอ่ะต้อง ยิงล็อกขา Beelzebub ไม่ต้องไปสนใจลูกเลย ขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้คือบอสมันเหรอ
ใช่
อืม ใช่
บอสของชั้นนี้นะใช่ไหม
ใช่
ถ้าการ์ดหล่น
ทำไมมันดู ไม่เออ
ถ้าการ์ดหล่นก็รวย เฮ้ยเอ้ยมัน อย่างนี้
ไปหน้าไปหน้า ไปหน้าลงไป
บัฟก่อนบัฟก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ
แปลงร่างให้ทันดี
ใจเย็น
อืม
ให้ดูตั้งแป๊บก่อนหายใจไม่ทั่วท้องเลย
จะใช้สูตรเดิม คือล็อกตัวมัน แล้วยังไงก็สู้ลูกมันไม่ได้
สุดเตี๋ยวเหรอ
อืม เอาธนู
อ๋อแป๊บนึง
ดอกไม้
หนัก
ขับธนูยังขับธนูก่อน
ไว้ทิ้งก่อนทิ้งเวททิ้งก่อน 400 ดอก อ๋อ เฮล เฮ้ยเราก็มีเอาไป1,500
ถ้าใช้ธนูหลับ
ขนาด 1,500
มันจะช่วยได้ไหมพี่
เก็บธนูทอง
ธนูทองอ๋อ
มันต้องทำ damage ตัวพ่อ นะลองดู ใช้ ไม่ต้องไปยุ่งกับลูกดูแล้วลูกมันจะไปไหน พร้อม
แต่ตอนนั้นที่ฆ่าคอหักเคยหักไม้ได้พี่ ตอนนั้นมีรูนหนึ่งมีชูล่าอีกหนึ่ง เลนหนึ่งหีบหนึ่ง ก็ได้นะ
ชีนั่งบินไวด้วย ถอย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 
เพราะว่าพวกนี้มันยุกยิกอะพี่มันต้องมีตัวจับอะไม่รู้อะ
ถูก
ไม่ได้
ยิงชื่ออย่างเดียว ถอยถอยถอย ถอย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคนละชุดกัน เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งมา มันมาแล้ว เราหามันไม่เจอในดง ตายแล้ว
โอโน
พี่บอมแบบ
มันมองเห็นวะพี่
เออมองเห็น อีกสักทีสองทีขอให้ได้ยิงก่อนนะ
อ้าวพิมพ์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างนี่นะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวจิ้มชื่อโดนจิ้มชื่อโดนเบอร์สิบ
ฮะ ต้องชาวลูกมันคนหนึ่งอ่ะให้ พิมอาจจะต้องชาวให้พี่เดย์เห็นตัวพ่อมันเพราะลูกมันชาวทีเดียวตายหมดใช่ไหม
ไม่ตาย
ไม่หมดค่ะจะเป็นเฮลฟลายค่ะ
เออ
มันไม่ใช่ฮันเตอร์ฟลายอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออลูกมันถึก
อืม ตอนนั้นรู้สึกมากับเฟอร์มากับเฟิร์สป่าวะ
บับซิบับ ตัวเขียว
มีเฟิร์สมีแซมมีชาปุยแล้วก็ มีใครอีกคนไม่รู้บิ เพื่อนชาปุยอีกคนนึง นั่นแหละ ถึงค่อยตีค่อยฆ่ามันได้
อืม
อืม
แต่ว่าบน100ชั้นน่ะ บอสมันน่ะจะเก่งกว่าตัวข้างนอกนะ โดยเฉพาะชั้นที่สูงสูงเออ
ถ้างั้นก็ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบบว่าใช้คนเยอะกว่านี้
อืมมันน่าจะมีวิธีแหละ
ตัวนี้มัน ก็ได้แหละแต่ว่ามันจะนานหน่อย
พี่เด
อ่ะ
แป๊บนะพี่อย่าเพิ่งขยับนะ ขอเป็นบัฟก่อน จะตายมันจะได้สมศักดิ์ศรี ฆ่าตัวอื่นไปก่อนไหม ไอตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้เคลียร์กัน หา หาหาที่บ้านก่อน
เนี่ย ที่ไม่โดนพอ เดี๋ยว มาแล้วเจอแล้ว หนีก่อน เกือบ
พี่เดย์แปะแท็บเยอะๆได้ไหมคะให้ลูกมันติด แบบวางกระจายกระจายอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ใช่สาม
อย่างน้อยได้เห็นตัวแม่มัน
เกือบแล้วเกือบแล้ว ลงไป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 วิ่งลงไป วิ่งลงไปวิ่งลงไป ไม่ได้แล้ววิ่งลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ ขอยิงให้เจอทีเดียวแล้ววิ่งสวนลงไปชุบนะ ลงไปลงไปลงไป
ติดแดงแป๊บนึง
เออระวัง
ทุกครั้งเลยอ่ะจะต้องแบบติดตัวแดงอ่ะ
เดี๋ยวลงไปเอง ได้แล้ว สวัสดีตาดีป่ะ มาบนตายป่ะ
ตายพี่ตายอยู่ตรงมุมสุดเลย ในสุดเลย พร้อมด้วยแมลงตอมหู
อ๋อยิงดอกเดียวเอาตัวดีครับ อ๋อ SPD 193ธนูทอง มาแล้ว ไปเข้าไปชุบเข้าไปชุบ อ่า
ตายอยู่ตายอยู่
เออ ไม่ได้ กลับ เพราะว่า
โอ้เลือดไม่กระดิกเลยพี่
เออยิงพ่อมันแล้วลูกวิ่งหาย หรือจะเอาสูตรเดิม แอโร่ลูก
เมื่อกี้พยายามแล้วค่ะพี่แต่ว่าดอกเดียวมันไม่ตาย
เออต้องให้แพนเป็น ยืนอีกคนอ่ะแล้วชุบผมเมื่อกี้ผมตัวนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
คือเรื่องของเรื่องชุบของแพนอ่ะมันจะมี delay ไงค่อนข้างมี delay เยอะ ถ้าชุบแล้วจะทำอะไรต่อไม่ได้คือ แพนต้องยืนไกลมากอ่ะเออ
ไรไร
เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็น แพนต้องแบบยืนอยู่หลังสุดจอไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะชุบได้
ไปสุดจอคือ พี่ยิงปุ๊บ อิมก็ แอโร่ลูกที่ตัวลูกพี่อ่ะที่มันมาตีพี่อ่ะโอเค
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็เลิก เพราะไม่มีตัวชน
ถ้าเราดึงมาตัวหนึ่งได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้มันมาหมด เนี่ยได้มันติด มันติด แมงมุมจริง แต่ต้องติดเดี่ยวแล้วก็ลูกไปหาอิม
คือช็อตเมื่อกี้แพรจะบอกว่าถ้าเรามีที่ข้างหลังให้วิ่งนะเรารอดนะน่ะ แต่ว่าเราหลังชนฝาไงมันเลยไปไหนไม่ได้
ไม่เป็นไรทีนี้
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวพี่ยิงบอสบอสมันจะติดถูกว่า บอสมันจะติดตรงนั้นมาแต่ลูก
ค่ะ
ก็เอาลูกออกจากที่ไป
ค่ะ ได้
ไม่ไป
ต้องยืนแยกกันสุดๆนะแพนว่า พี่เดย์อาจจะต้องไปยืนมุม
ก็ยืนสามชั้น อืม ยืนสามต่อเดี๋ยวให้มันไป
อืมตัวไหนมันฮิวพ่อมันว่าตัวไหนฮิวได้เนี่ย เอามันฮิวตัวเอง แต่มันไม่ฮิวลูกมัน
ลูกต้องเกิดใหม่
ใช่
เกิดเร็วด้วย
แป๊บนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะขอแพนบัฟให้เรียบร้อยก่อน SP หมดนะแป๊บนึง มามา
ทีนี้เดี๋ยว ไปหาตัวก่อนก็ยืน3ขั้นอ่ะ คนละจอ พอลูกมันมาก็เนี่ยใกล้ละใกล้ละ เห็นอยู่นะถ้าลูกมันมา พ่อมันจะไม่มาลูกมันมาอย่างเดียว เจอละเจอละแป๊บนึงโอเคนะ5 4 3 2ลูกมาแล้วเอาฮิวฮิว เออ เอาฮิว เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ safety ไว้ไม่มาแล้ว safety ไว้ ไม่มาแล้วเออ โอเค no limit โคตรนาน เหลือ1,600เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด เออชุบนั่นแหละสวย safety safety สวย โอ้โหเลือดแม่งครึ่งหลอด หรือไม่ต้องนั่นก็ได้ยิงบอสมันมาแล้ว หนีลงหนีลงหลุดหลุด
เอาหลุด ไป
หลุดเพราะไอ้นั่นหมด ใยหมด เอาใย ทีนี้ ไอ้สักที ทีนี้ไม่ต้องยิงลูก จิ้มชื่อพ่อมาให้ได้
ค่ะ ได้เลย
เหลืองาน
ต้องรีบตื่นก่อนที่มันจะหิวเต็มหลอดนะ
ลงเลย รู้แล้วมันไม่มาแล้ว ใยมุม ใยแมงมุม ใยแมงมุม500 500หนัก เอา มันมาแล้ว แอนปลาไป เอานะเตรียมของ สเต็ปเดิม เพราะถ้ามีใยแมงมุมลูกก็จะไม่มา แล้วก็ไม่ต้องไซโล่ลูก รับที่ไปเตรียมตายก่อน เดี๋ยวติดดีน้อยข้ามดาว
พี่เดย์หยุดก่อน
มันบินมาแล้ว
SP แพนไม่เหลือเลย
เดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำ
เออเออ
S SP หมดนะ
อืม
รอแป๊บ
ว่ามันเลย ท้ายนะตายได้เหลือหนึ่ง
ใจเย็นนะขอ SP เป็นพร้อมก่อนเพราะว่าฮิวมันใช้เยอะมาก เดี๋ยวแพนจะแอบอยู่ในรูนี้นะ แล้วก็พี่กับพิมก็ยืนกันที่เดิมถ้าพอถ้าเกิดพี่กับพิมตายอ่ะมันก็ไม่วิ่งมาหาแพนแพนชุบต่อได้ วิ่งเข้าวิ่งออกแพน
มันลงมาข้างล่าง เจอแล้วนะ เจอแล้วนะ
พี่ เล่นมันกลางบันไดนะแพนจะได้แอบมุมนี้
ไม่ต้องแล้วเนาะ
ลง
เดินมาข้างๆพี่แล้วก็ยิงตัวมันจิ้มซี่มัน จิ้มซี่มันให้ได้ ยิงเดี่ยว
ขอขยับไปอีกแป๊บนึง
มันไม่มาแล้ว โอเคสวยงาม เราจะมีใต้ก็โนนะ ที่มันไม่เจอว่ะ ยอมตายไปยอมตายไป
จะหยุด มันลงไปข้างล่างแล้วค่ะ
ไปยืนยิงกันตรง เนยหัวมุมนี้ไปนิดนึงได้ไหมคะ แพนจะได้แอบบัฟเบา
มาสดครับ แล้วอุ้ย แม่งแลน ตัวใหญ่มันมาแล้ว คนเป็นไงบ้าง
พี่เดย์อยู่ตรงไหนอะคะ
ข้างล่าง
อ๋อ
ๆเนี่ยถ้าแม่เป็นตัวใหญ่แต่แรกแล้วได้ยิงง่ายหา
เออ
แม่งเสือตัวเล็กๆเหมือนหัวเราะ
ใช้สูตร ต้องคุยกันสองคน โอเคนะสุดท้ายท้ายสุด XPD 191ใส่ทุกอย่างที่มี จิ้มตัวใหญ่ครับ
ที่ ที่ล่อมันลงไปติดแมงมุมข้างล่างได้ไหมอะคะแล้วก็วิ่งสวนมาชุบแทนจะได้ต่อ
โอเค
ได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ข้างบนอยู่ตรงหน้าวับบน โอ้เนียนมากเลยอะชุบเลยจ้า
ทุบเลยปะ
เออวิ่งหนีทันเว้ย
มันอยู่ตรงไหนแล้วอะ
ไม่รู้อ่ะแถวหน้าประตูอ่ะ
โอ้ อยู่ตรงหน้าประตู
แต่ว่าพี่เจอแล้วก็ยิงเลยนะ ขี่หมาวิ่งหนีลูกมันอ่ะได้แล้วลูกจะวาร์ปหนี เข้ามาเข้ามา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอ้ยแค่นี้ไป เย้
จบ
เราแอบอยู่เราแอบอยู่ เราแอบอยู่
จบกลับหมด
เลือดมันเต็มหรือเปล่าอะ
เลือดมันครึ่งหนึ่งอ่ะแต่แม่งเลือดแม่งโคตรเยอะ
แล้วลูกมันอย่างเยอะเลย
รอก่อนนะรอก่อนนะคือตายตรงไหน
ตรงกลางข้างล่าง
ตรงแลนใช่ไหม
กลางล่าง
โอ้ยใจเต้นตึกตัก